สิได้ยอดประมาณนี้นะ แค่อาทิตย์เดียว กำลังป่งงามๆ ยอดใหญ่ๆ เดี๋ยวสิพาชมสวนผักหวานนะ นี่ ต้นนี้ ป่งหลาย คืออาทิตย์เดียว ที่เด็ดใบออก เด็ดใบออกมันป่งใหม่ นี่จ้ะ จากยอดหนึ่ง เด็ดออก ป่งใหม่ ก็ได้ห้าหกยอด เด็ดอีก มันก็สิเพิ่มไปเรื่อยนะคะ นี่ อันนี้คือเด็ด เด็ดได้ 2-3 มื้อ กำลังแตกขึ้นใหม่ หลายกว่าเก่า นี่ค่ะ จ้ะ งาม สะออนหลาย ถ้าแม่นมันเป็นดินงามๆ มันก็สิต้นใหญ่กว่านี้นะ อันนี้คือดินขุดสระ ขุดสระเอามาถม ถมที่ไว้ เอาผักหวานมาใส่ ถ้าแม่นซื้อต้นมาจากตลาดมาปลูก ติดยากพี่น้อง อันนี้คือเอาเม็ดมันมาเพาะ เพาะเอง เพราะมันมีฮากแก้วเกิด ก็เอาลงดินเลย มันจะเหมือนว่ามันเกิดเองแบบธรรมชาติ ถ้าว่าเขาเพาะใส่ถุงไว้แล้ว เฮามาปลูก หลายแต่มันตายแหม เคยปลูกแล้ว บ่เหลือจักต้น คือเอาเม็ดมาเพาะเอาเอง ปลูกงาม คาดว่ามื้อนี้ก็คงสิบ่น้อยหน้ามื้อนั้น มื้อนั้นเก็บได้ 5 กิโล หรือมื้อนี้อาจสิหลายกว่า เพราะว่าเบิ่งแล้ว ยอดมันหลายกว่าที่เก็บมื้อนั้น นี่ เบิ่งจ้ะ เบิ่งเม็ดมัน นี่คือสิไว้แต่แซม แซมหมู่ปลูกปีกาย มันบ่เกิด มันก็สิมีอยู่ประมาณสองแถว สองแถวตรงนี้ มันบ่เกิด อันนี้คือหมู่ปลูกปีกายนะจ๊ะ เกิดได้ประมาณนี้ ปลูกหว่างเดือน 6 ปีกาย นี่ค่ะ มันสิเกิด มันเป็นดินบ่งาม ถ้าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็ว่าดินใต้ ดินสมอง ดินที่บ่ค่อยมีแร่ธาตุ เพราะดินมันอยู่ลึกเนาะ แนวดินจกสา แล้วก็บ่ค่อยได้บำรุงปานใด เหมือนกับว่าปล่อยธรรมชาติเลย เป็นยาเป็นหยังก็บ่ต้องห่วงพี่น้อง บ่ได้ฉีด นี่จ้ะ <coughs> ต้นนี้คือเก็บเบิ่งหั่นนี่ <coughs> เก็บไปไว้หั่นต้นหนึ่ง นี่มาเบิ่งยอดมันพี่น้องที่เก็บแล้ว สิได้ประมาณโลหนึ่ง เก็บต้นแรก เก็บใหม่ๆก็เป็นแต่แกงแซ่บ นี่คือเก็บต้นแรกประมาณกิโลหนึ่ง มาค่ะ เก็บต่อบัดนี้ ฟังเสียงเด็ดเด้อพี่น้อง บ่แม่นเด็ดดอก ลิ ลิคือเก่าล่ะ เนี่ย ปลูกไว้ เอาลิ ลิ ลิเอาเลย เก็บพอปานเก็บม่อน เก็บม่อนไปเลี้ยงม่อน ถ้าเฮาปลูกอีหยังแล้วเฮาได้หมากได้ผล มันมีความสุขดีเด้พี่น้อง หมู่นี้คือเป็นผักหวานยอดเหลืองๆ ออกเหลืองๆ ขาวๆ ไอ้หมู่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นยอดเขียวๆ จักมันสิมีจักพันธุ์ก็บ่รู้ละเด้อผักหวานนี่ ฮู้แค่ว่า นี่ยอดพันธุ์หนึ่งก็ยอดออกเขียว หมู่หนึ่งก็ออกเหลือง ฮู้ส่ำนั้น หมู่ยอดยาวแล้วก็มี หมู่ยอดกำลังแตกซ้อนกันอยู่ก็มี เบิ่งจ้ะ เบิ่ง งามบ่พี่น้อง <coughs> ผู้ใดอยู่ใกล้สนใจกะมาชมสวนได้จ้ะ หรือสิเก็บสดๆ จากสวนไปแกงก็ได้ค่ะ อยู่บุรีรัมย์บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ อำเภอหนองหงส์ บ้านหนองแกนี่แหละจ้า หนองแก หนองแก หนองชัยศรี หนองหงส์ บุรีรัมย์ค่ะ โอ้ย สองยอดนี่แหม เทิงถือ เทิงถือกล้อง เทิงถ่าย เทิงเก็บ เทิงถือกล้อง เทิงถ่ายนะ <laughs> พอดีแฟนทำงานอยู่ไต้หวันนะคะ เพิ่นอยากเบิ่ง เพิ่นว่าถ่ายวิดีโอส่งมาให้เบิ่งแหน่เด้อ เพิ่นนะ หาอยากเอาลงยูทูบให้พี่น้องเบิ่งนำ เพิ่นน่ะว่า โอ้ อยู่ไกลปานใดเพิ่นก็อยากเห็นนำเฮาเด้พี่น้อง ผัวก็ได้